ครับก็เห็นว่าตะแกรงกรองอาหารนะครับ หรือว่ากระชอนกรองอาหารเรานะครับ สะอาดมากนะครับ ก็สะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็วิธีการล้างทำความสะอาดนะครับ ไปรับชมในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ นี่ครับสำหรับกระชอนนะครับ หรือว่าตะแกรงกรองอาหารเราครับ ถ้าเราล้างแล้วก็ปกติเราก็จะใช้มือลูบลักษณะนี้นะครับ ครับลูบนะครับเพื่อทำความสะอาด แต่ว่าบางครั้งนะครับ เมื่อเราลูบไปอาจจะ โดน ลวดของเขาทิ่มแทงมือได้นะครับ วิธีการที่ ง่ายๆ แล้วก็ถูกต้องนะครับที่เราจะนำมาทำความสะอาดนะครับ ก็คือนี่เลยครับ แปรงสีฟันเก่าที่เราเลิกใช้งานนะครับ ก็นำมานี่ครับ ขัดแล้วก็ ถูนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ดีมากเลยนะครับ วิธีการนี้นะครับ ก็เป็นการแนะนำนะครับ วิธีการล้าง ที่กรองอาหารนะครับ หรือ กระชอนของเรานะครับ ก็แนะนำให้คุณแม่บ้านนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ ก็จะ ล้างสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมนะครับ บางครั้งถ้าเราใช้มือลูบนะครับ ก็จะ ตามขอบนะครับ ก็จะไม่สะอาดนะครับ ก็ใช้แปรงสีฟันเก่าเลยนะครับ นี่ครับก็ทำความสะอาด ได้ทุกซอกทุกมุม แล้วก็ดีมากนะครับวิธีการนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ